ประธานคะ เสร็จหรือยังคะ รถจอดอยู่หน้าประตูแล้ว ประธานคะ
รีบไปทำงานขนาดนี้เชียว
ก็ใช่สิ
อาหารเช้า ทำให้เจ้าเพียงคนเดียวนะ อย่าให้คนอื่นกินล่ะ
ดูแล้วนะ
ก่อนเจ้าจะไปทำงาน ลืมทำอะไรหรือเปล่าอะฮะ
ขาดอะไรไปเหรอ ริมฝีปากแห้งนะ
เฮ้ย
ทำไมช่วงนี้นายถึงติดฉันอย่างนี้ล่ะ
จริงเหรอ
อืม
ก็ กลัวว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว
อย่าพูดเหลวไหลนะ
รถมาถึงแล้วเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ ฉันไปก่อนนะ
ไปเถอะ รีบกลับมานะ
อืม ซิวตี
ฮะ
นี่แน่ ทำไมไม่รับล่ะ นั่นหัวใจฉันนะ
อ๋อ หล่นแล้ว เก็บเอาไว้
慢慢的敲下我们认识的经过，每一句都精心雕琢。相遇将如何形容我在何时喜欢我？这样一个有点平凡的我，字里行间走过，微微甜蜜
ข้าก็ทำให้ด้วย
ไปนะ
线索。
บ๊ายบาย
你猜谁喜欢谁比较多？如果没来写一本小说，记忆万一有差错，要怎么寻回遗落？
บ๊ายบาย